นะครับสามคำที่ทำเงินล้านได้ สามคำง่ายๆถ้าคุณเอาไปใช้ในการเขียน ในการเขียนที่ เป็นหัวข้อ ในการทำคอนเทนต์ คุณจะเห็นว่ามันทำเงินล้านได้ผมทำเงินไม่รู้กี่เป็น หลายร้อยล้านไม่ได้เวอร์นะหลายร้อยล้าน แต่ว่าเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนเลยนะครับอยากจะขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่สถานที่หนึ่ง ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับก็ให้ดูกันนิดหน่อยพาเที่ยว เดี๋ยว Terminal 21 นี่ พา ลูกศิษย์ mentor นะครับมาด้วย แล้วก็ทีมงานมานี่ลูกศิษย์นี่สุขไพรเวท เจ้านัตตี้ แล้วก็โชติกา คนเก่งนะครับคนเก่งทำไลฟ์ให้ผมสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับใครมา แล้วก็แชร์กันเลยเดี๋ยวจะให้สัก3ข้อที่ทำเงินล้าน ใครทำคอนเทนต์เนี่ยสมัยนี้เขาทำกันด้วย อะไรเขา ไม่ต้องใช้อะไรหนักๆไปทำเงินแล้ว
อืม
คุณใช้อะไรที่มันเบาๆไปทำเงิน
อืม
คำเนี่ยทำเงินได้ง่ายที่สุดคำเปลี่ยนคำคือเปลี่ยนเงินตราผมรู้เพราะผมทำหนังสือมาก่อนผมรู้เลยว่าแค่เปลี่ยนชื่อหนังสือเนี่ยเงินแม่งเป็นล้าน
จริงค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดใช้ชื่อหนังสือที่ไม่ดีก็เงินก็หายเป็นล้านอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบคำมงคลคำฮวงจุ้ยอะไรไม่ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้น เรื่องที่คุณเปลี่ยนคำบางอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะดึงดูด คนนะครับเอาเข้ามาแล้วฝากแชร์กันเลยสวัสดีครับคุณอาจารย์จ๋าสวัสดี มีใครอีกพจนาสวัสดี มีใครมาอ่านคอมเมนต์ก่อน TikTok เข้ามากันแล้วก็ฝากแชร์เคาะจอเคาะใจเลยนะครับเข้ามาดูกันเยอะมาก TikTok นี่มาเร็วมากนะ TikTok อัลกอริทึมมันเขาส่งให้เต็มที่เลย อ้าว มีใครอีก วันนี้อยากจะสอนเรื่องนี้เพราะว่าคนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากนะครับคนทำคอนเทนต์ไม่เป็นและเขียนหัวข้อไม่เป็นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณสามารถดึงดูดคนเวลาจะขายของเวลาจะ ให้คนมาสนใจสิ่งที่คุณ อยากจะนำเสนอนะครับมีวิธีเยอะมากใครชอบอยากจะ โชคดีจังมาเจออาจารย์ไลฟ์สดพอดีค่ะโอเค ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะพจนา โอเคสวัสดีขอทักทายทุกคนหน่อยเนาะ โอเค ว้าวเพียบ คนมาเพียบสวัสดีค่ะอาจารย์หล่อมากประชาบอกสวัสดีครับโค้ชนิตต้าสร้างตัวตนทำเงินได้สวัสดีครับครูสาสวัสดีแม่อ้อยศิวิไลสวัสดีท่านหญิงนางฟ้าสวัสดีครับ คุณพนิสราสวัสดีครับ พจนาบอกแชร์แล้วนะคะขอบใจมากคุณป้าปานีสวัสดีส่งหัวใจมาด้วยขอบคุณมากนะครับ อ้าว อ่ะโอเค ถ้างั้นเราก็เดี๋ยวฝากให้3ข้อข้อหนึ่งนี่มาจากหนังสือเล่มนี้ หนังสือที่ยิ่งใหญ่เจ๋งที่สุดหนังสือเล่มนี้เนี่ยแบบโอ้โหโดนเลียนแบบเยอะมาก <laughs> โดนเลียนแบบ
<laughs> โดยลูกศิษย์เอง
ใช่โดนเลียนแบบเยอะมากหนังสือชื่อว่าใช้คำทำเงินหนังสือว่าช่วยใช้คำทำเงิน เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูน่าจะกลับกล้องเดี๋ยวจะส่งให้ดูนะคุณในหนังสือเล่มนี้เนี่ย มีเป็น หลายร้อยอ่ะหลายร้อยคำอ่ะที่จะคุณจะไปใช้ขับไปทำเงินได้ ข้อหนึ่งเลยคำว่าอะไรรู้ไหมคำว่าง่าย คำว่าง่าย คนเนี่ยชอบคำนี้มากเวลาคุณเขียนหัวข้ออะไรก็ตามเติ
ง่ายลงไป
มคำว่าง่ายลงไป แล้วก็คำที่สองคือคำว่าวิธี
อืม
โอเคป่ะเอาสองคำนี้มันยิ่งเพิ่มพูนเลย
ใช่ค่ะ
เอาเช่นวิธีสมมติวิธีปรุงอาหารให้อร่อยแบบง่ายๆสมมติว่าคุณแบบสอนคนทำอาหารนะ
อ่า
วิธีปรุงอาหารคำที่หนึ่งคำว่าง่ายคำที่สองคือคำว่าวิธี
อืม
หลายคนชอบ how to คนจ่ายตังค์ให้ how to คนซื้อให้ how to เพราะอะไรรู้ไหม คนไม่ชอบคำว่ายาก ไอ้คำว่ายากเนี่ยมันเป็นชอบไปคนจะนึกถึงโรงเรียนคนจะนึกถึงอะไรที่แม่งเหนื่อยๆกูไม่อยากเอาแล้ว
ใช่
เวลาคุณประหยัดเวลาให้คนใช้คำว่าง่ายนั่นคือข้อหนึ่งข้อสองคือใช้คำว่าวิธีใช่ไหมวิธีมันคำภาษาอังกฤษว่า how to
อืม
how to เวลาคุณเนี่ย ใช้คำว่าวิธีเนี่ยคนเนี่ย คุณรู้ไหมผมอยู่ในวงการนี้มาเป็นเกือบ20 ปีแล้วผมอ่านหนังสือ How to มาเป็นตั้งแต่อายุ13อ่ะ ก็ไปกี่ปีแล้ว40 ปีกว่าแล้ว40 กว่าปีแล้วผมรู้เลยว่าเวลาเติมคำว่า how to เนี่ยคนยอมซื้อทันทีคนยอมจ่ายตังค์ทันทีเพราะเขารู้ว่าเขาจะประหยัดเวลากับมันได้เพราะฉะนั้นคำว่าง่ายคำว่าวิธีคำว่าวิธีไม่ใช่แบบ
อื ม จริงค่ะ
how to ไม่ใช่แปลว่าอย่างไรนะเพราะว่าคำนี้มันคำว่าอย่างไรมันยังดูไม่ปิดไม่มีคำปิดหมายความว่ามันยังไม่แน่นอนแต่คำว่าวิธีเนี่ยมันดูแน่นอนแล้ว
ใช่ อืม
มันดูเป็นเขาซื้ออะไรที่มันประหยัดเวลาให้เขา
เป็น step ได้อา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าวิธีคำว่า
ง่าย
ง่ายนะครับในผม เดี๋ยวจะให้อีกสัก เนี่ยโอเคนี่มันมี เดี๋ยวจะกลับด้านกลับกล้องให้ดูหน่อยดีกว่า กลับกล้องให้ดูได้ไหม มันมี ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย
จับกล้อง
ไม่เป็นไรดีกว่าเนาะมันวุ่นวายไปหน่อยนึง
ให้เขาไปฟิปเอาเอง
โอเคเดี๋ยวไป flip ให้ไป
อ่า
flip ให้
ให้เขาไปซื้อ <laughs> ถ้าเขาอยากรู้
โอเคใช่ใช่ใช่จริงด้วย ในนี้เนี่ยมีวิธีง่ายๆอันนี้เห็นไหมวิธีง่ายๆเขียนเงินใช้เอง คุณรู้ไหมว่าลูกศิษย์ของผมเนี่ยเอาไปสร้างเงินกันมหาศาลจากหนังสือเล่มนี้ จากหนังสือชื่อว่าใช้คำทำเงินนะครับ ผมเคยทำเป็นคอร์สด้วยเป็นคอร์สก็หลักหมื่นอะคอร์สชื่อว่าใช้คำทำเงินเลย
อืม
แล้วก็เลยทำไปเป็นหนังสือสรุปออกมา ให้ใช้กันง่ายๆอ่ะ18คำทอง18คำทอง ที่เปลี่ยนเป็นเงิน180ล้านให้ผม
โห
18คำทอง มีคำอะไรบ้างคำแรกคือคำว่าง่ายเห็นไหม แล้วในนี้มีตัวอย่างด้วยนะ มีตัวอย่างด้วย คำว่าใหม่โอเค คนชอบคำว่าใหม่
อืม
คนชอบคำว่าใหม่ทำไม แล้วคนจะไม่ชอบคำว่าเก่า ยกเว้นถ้าคุณอยู่ในวงการแบบของเก่าของเก่าอะไรเงี้ย
ขายของแอนทีค <laughs>
แต่คนชอบคำว่าใหม่ คุณสังเกตเดเวลาอะไรคำว่าใหม่มันดึงดูดความสนใจคุณทันที
อ่า ใช่
โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะคุณรู้ไหมผมทำไลฟ์ทำคลิปอะไรมาเขียนคอนเทนต์อะไรไม่รู้เป็นไม่รู้กี่พันแล้วอะทั้งรวมทั้งหนังสือรวมทั้งอะไรเป็นพันคอนเทนต์อะผมรู้เรื่องนี้เป็นเซียนอะเป็น
อืม
expert อะเรื่องนี้ ก็คือคำว่าใหม่ทำไม เพราะมนุษย์ชอบของใหม่
อืม
คนจะชอบดูข่าวทำไม ข่าวมันก็คือ news
อัปเดตอืม
news ทำไมคนชอบดูข่าวทำไมข่าวมันขายได้ตลอดนะทั้งที่มันเป็นเรื่องราวอะไรที่แบบว่าไม่อ่านแล้วบางทีจิตตก
ใช่เป็น negative เออ
ส่วนใหญ่ ใช่แต่ทำไมคนชอบอะไรใหม่ๆ NEW
S
news ใช่ NEWS news นะครับ จริงๆ มาจากคำว่า north east west south
อือหือ
north เหนือไง north east
ตะวันออก
ตะวันออกตะวันตก แล้วก็ใต้นะครับ โอเค สี่ทิศไงสี่สั่งที่ไหนครับมาแล้วนาแก้วนะนี่ไง ทั้งเล่มนะมีทุกอย่างที่คุณจะต้องรู้ แล้วมันใช้ง่ายมากคือเติมคำในช่องว่าง คุณเข้าใจคำว่าเติมคำในช่องว่างป่ะคนนี่คือส่วนใหญ่ยัง
จริง
มีหัวข้อ8คำ8เทคนิค ที่ทำเงินที่เก่งกาจ นะครับ8ใช้คำทำเงินที่เก่งกาจข้อหนึ่งอย่าใช้คำที่เห็นบ่อย เพราะคำที่เห็นบ่อยแล้วมันหมดพลังละ
อืม มันดูโหล
ใช่มันดูโหล เพราะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรที่เอาอัปเดตตลอดเวลานะครับ เพราะว่า บางอย่างที่คนใช้กันบ่อยๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มันใหม่แต่สักพักหนึ่งมันอาจจะช้ำเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ในนี้ก็มีเสร็จสูตรสำเร็จ เช่น คุณใส่คำว่าผมจะให้คุณตำเชื่อมทำในช่องว่าง เช่น
ตัวเลข
วงเล็บใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับใส่ตัวเลขคุณก็รู้แล้วใส่3ใส่5อะไรก็ว่าไป เรื่อง ที่คุณไม่รู้ของแล้วก็ใส่เติมคำในช่องว่างอีกใช่ไหม
อื
แล้วก็มีตัวอย่างให้ด้วย
ม
เช่น5เรื่องที่คุณไม่รู้ของเศรษฐีที่รวยด้วยตัวเอง
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจยัง
น่าสนใจแล้วค่ะ
ใช่ไหม5เรื่องที่คุณไม่รู้ของหรือว่า3เรื่องก็ได้3เรื่องที่คุณไม่รู้ ของ อะไร ของ ถ้าเกิดสมมติเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ของคนทำไลฟ์
อืม
ถ้า3เรื่องที่คนไม่รู้ของไลฟ์มือใหม่
อ่า
3เรื่องที่คนไม่รู้ของคนทำ YouTube
โอ้โห
หรืออะไรแบบนี้คุณก็ใส่เติมคำในช่องว่างได้หมดเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากจะสอนอยากจะ
present
present อยากจะขาย สมมติคุณขายข้าวขายข้าวก็ได้นะ
อืมอืม
3เรื่องที่คนไม่รู้ของคนกินข้าว
เออ
นะ
น่าสนใจเลยนะอาจารย์ใช่
เนี่ยอันนี้คุณก็ได้แล้วไม่ต้องมานั่งคิดอะไรแล้วคราวนี้คุณก็เริ่มเขียนคอนเทนต์ก็ได้ตามนั้นเลย
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาคิดเองอาจารย์มันก็จะเป็นคำที่มันดูน่าเบื่อ
อืม
เป็นคำที่แบบดูไม่มีพลังแล้วมันไม่ชวนให้มาดูเลยอะแต่ทุกอันที่ในหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์อะมันถูกวิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าอันเนี้ยเจ๋งจริงแล้วก็อันเนี้ยใช้ได้จริงๆจากที่อาจารย์รวบรวมมาทั้งหมดที่อาจารย์ทำออนไลน์มาเป็น10กว่าปีเนี่ยเพราะฉะนั้นไอคอนเทนต์พวกเนี้ยมันผลิตเงินมหาศาลให้กับอาจารย์
ใช่ อืม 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 ใช่
บางทีเนี่ยแค่คุณเห็นหัวข้ออาจารย์คุณก็อยากกดเข้ามาดูแล้วป่ะนี่แหละคือวิธีทำไมถึงทำเงินได้ในโลกออนไลน์
ใช่ ใช่แล้วเวลาคุณใส่หัวข้อปั๊บเนี่ยคุณเองคนที่ทำเองอ่ะคนที่สร้างคอนเทนต์เอง
อืม อืม
ก็จะมีแรงทำด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็หมายความ กูมีแนวคิดแล้วเว้ย
มัน
กูใส่ได้ละ
scope มาแล้วอืม
ใช่กูใส่ได้แล้วกูมีพลังแล้วรู้ว่านี้คนดูแน่นอนแล้วพอเราค่อยเติมคำในช่องว่างเอา
จริงค่ะ จริง
ใช่ไหม สนใจหนังสือค่ะถ้าสนใจนะ หนังสือตัวเล่มนี้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
จริงๆแล้วราคาเต็มเนี่ย5,900 บาท
อืม
ราคาเต็ม 5,900 บาทนะแต่ว่าวันนี้พิเศษจริงๆนะคะให้กับสำหรับทุกคนเนาะที่สนใจนะคะราคา 3,900 บาทนะราคาดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมี example แบบเนี้ยคุณดูดิโอ้โห มันไม่ใช่แค่แบบเอ้ย ใช้งานไม่ได้นะคุณอยากจะพูดเรื่องอะไรอ่ะมีหมดเลยให้เล่นกับอะไรให้เล่นโอ้โหพอลี่ชอบเทคนิคนี้มากเล่นกับความกลัวที่อาจารย์บอกไว้ในหนังสือเล่มนี้
อืมอืม
ทุกครั้งที่เราใช้เทคนิคในนี้นะไลฟ์คนดูพุ่งแบบคนมารอเลยอาจารย์ทุกครั้งที่ประกาศไปืล่วงหน้าแล้วใช้เทคนิคจากหนังสือเล่มนี้นะคนมารอดูไลฟ์เลยอ่ะ
อ ม อืม อ๋อ
มันเจ๋งมากๆ
ใช้เล่นกับความกลัวแต่ว่าเวลาเราคือเราเขียนหัวข้อให้มันมีความกลัวอยู่ในนั้น
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วพอเป็นคอนเทนต์ของเราพอคนเข้ามาดูแล้วเราให้ของดี
เป็น how to ใช
ใช่เราให้ของดีเราไม่ได้แบบว่าใส่ความกลัวให้เขาแต่ว่า
่ ใช่ใช่ค่ะ
เข้าใจเปล่าเวลาคุณเขียนข่าวเขียนหัวข้อเนี่ยคุณกำลังแข่งกับพวกนักข่าว
ใช่ค่ะ
พวกนักข่าวนี่เขาจะเขียนแบบเขาก็รู้ว่าวิธีการเขียนแบบให้เลือดแม่งสาดให้แบบให้มันแบบว่าอะไรอะให้น่ากลัวเข้าไว้ให้แบบว่าล่อเขาเรียกว่า
ใช่
bait เขาเรียกว่าเป็น clickbait
รอคนให้เข้ามาดูเออ
ใช่ แต่เราเนี่ยเราจะต้องให้สิ่งที่ดีกับผู้คนแต่เราจะต้องมีวิธีการเขียนให้คนเข้ามาดูให้ได้นะครับ
ใช่ อืมอืม
เราไม่ใช่น่าเบื่อใช่ไหมเราถึงแม้ให้ของดีกับคนแต่เราห้ามน่าเบื่อใช่ไหมเราจะต้องเขียนหัวข้อที่แบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะอยากดู
อืม
นี่แหละคือความลับที่ผมทำเงินไม่รู้กี่
จริงอาจารย์
เป็นหลักร้อยหลายร้อยล้านนะจากการเขียนคุณคิดดูถ้าคุณได้ทำเงินได้ง่ายจากการเขียนเรื่องอะไรจะต้องไปเปิดร้านอาหาร
จริง เอ๊ะกระทบ
เรื่องอะไรจะไปเปิดอะไรที่มันแบบเหนื่อยๆขนาดนี้คุณคิดดูกว่าจะเปิดร้านพวกนี้ขึ้นมาแล้วแบบว่าไม่มีคนเดินไม่มีคนซื้อไม่มีคน
เออใช่ ใช่อาจารย์
เหนื่อยอ่ะถ้าคุณทำเงินได้จากการเขียนหัวข้อเรื่องอะไรจะต้องไป แล้วพอคุณเขียนหัวข้อปุ๊บคนมาดูเยอะขึ้นคุณจะขายอะไรคุณก็ขายตอนนั้นสิ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณก็ขายเป็นออนไลน์ไป
หลายคนอาจารย์ที่ทำออนไลน์แล้วไม่สำเร็จอะต่อให้เขาทำเนื้อหาให้ดียังไงนะแต่ถ้าเขาเขียนหัวข้อไม่เป็นอะ
ใช่
เขาก็ไม่มีทางขายได้เพราะว่าเวลาคนซื้อเงินมันจะมาจากคนไงถ้าเขาไม่สามารถดึงดูดคนให้เข้ามาฟังในเนื้อหาที่เขาอยากจะถ่ายทอดหรืออยากจะบอกต่อหรือแชร์ต่อเนี่ยต่อให้หัวข้อของคุณมันแบบ
ใช่ อืม
basic มากๆอะไม่มีใครสนใจนะต่อให้เนื้อหาคุณโคตรเจ๋งโคตรดีแบบเป็นแบบสุดยอดเป็นแบบของใหม่ล่าสุดแต่เนื้อหาหัวข้อคุณน่าเบื่อก็ไม่มีคนดูแล้ว
อืม อืม อันนี้เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูพี่อยากกล้องกลับกล้องละเดี๋ยวให้พอลลี่ให้พอลลี่ถือ
อืม อืมได้
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ
ได้เลย
โอเค
คู่นะคะ
โอเค นี่ เช่นแต่ละอันนะในนี่มันจะมีทั้งหมดนี่เป็น ลิขสิทธิ์ของผมด้วยนะให้สำหรับคนลงคอร์ส
เราพับเอาไว้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวคนแอบดูอีกฝั่งนึง
แล้วลงคอร์สนี่คือคอร์สแล้วเกือบ
ค่ะ
20,000 ตอนนี้หน่อยมาเรียน 60,000 นิดหน่อยมาเรียนเลือกมาเรียนคอร์สนี้เลยเช่นเล่นกับความกลัวอะไรที่เช่นคุณ
อืม
คำเตือนสมมติว่าคุณเขียนหัวข้อใช่ไหมคำเตือนแล้วก็ขีดเส้นอันนี้คือเติมคำในช่องว่าง เรื่องที่กลัวใช่ไหมแล้วต้องดูนะสมมติว่าทำไมความกลัวจูงใจมนุษย์มากกว่าความต้องการ 2.5 เท่าสิ่งที่ลบจะกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำมากกว่าสิ่งที่บวก ใช้ความกลัวพาดหัวล่อเข้ามาครับเช่นอันนี้ ระวัง ไม่อยากเสียภาษีเกินต้องรู้
โอ้
อันนี้คุณดูไหม
ดู
ดูไหม
ดู
หรือว่าถ้าเกิดใครตั้งชื่อแบบอะไรน่ากลัวน่ากลัวไอ้น่าเบื่อน่าเบื่อเช่น3อะไรอะไรหรือว่า
ไม่อยากเสียภาษีฟังทางนี้ <laughs> อะไรแบบ feel เนี้ยเออ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณหรือว่าอะไรที่มันเป็นทางการวิชาการคนก็เบื่อไม่อยากดูไงใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่
บอกขั้นตอนสารเสียภาษี3ขั้น
<laughs> ไม่มีใครดูนะ
ไม่ ใครอยากดู
<laughs> จริง
ใช่ไหม
แล้วขายไม่ได้ด้วยนะแบบเนี้ย
สมมุติ ใช่สมมุติ อันนี้นะครับมีเยอะแยะหัวข้อต่างๆมี64วลีเด็ด64นะวลีเด็ดพาดหัวข้อละล้าน พาดหัวข้อละล้านเนี่ยผมทำมาแล้ว
โอ้
เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วพาดหัวหนึ่งนี่เปลี่ยนได้สามตลบได้อะพลิกได้อะของอาจารย์อันหนึ่งอะ
ใช่ใช่
แต่ละหัวข้อนี่มันพลิกแพลงได้ตลอดเวลาเอามา reuse reduce recycle ตลอดเวลาได้หมดเลยในหนังสือเล่มนี้นะบอกเลย
ใช่ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอันนี้เท่าไหร่
3,900 บาทค่ะ ใช้คำทำเงิน
ใครสนใจไปที่ไหน
ไปที่ LINE แอดนะคะ @bandit @bundit ได้เลยค่ะ
นี่ใกล้ๆเลย
บอกเลยว่ามันเหมาะกับทุกคนนะคะ ที่คุณไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าในการทำ create content หรือคุณกำลังสร้างตัวตน ไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะคะพาดหัวคือเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือการโกยคนเข้ามาดูของคลิปของคุณ
ใช่ หรือว่ากลายเป็นเข้ามาดูคอนเทนต์มาคิดที่คุณเขียนก็ได้เขียนไม่จำเป็นต้องหรือหนังสือ
ใช่ อืม
ที่คุณทำบทความที่คุณเขียน หรืออะไรก็ตามที่คุณผลิตออกมา
ใช่ค่ะ
ตั้งชื่อร้านก็ด้วยนะ
จริงค่ะ
ตั้งชื่อร้านถ้าคุณไม่มีความครีเอทีฟในการตั้งชื่อร้านหรือดึงความสนใจคน คนก็ไม่ทำโอ้โหคนเดินไปเดินมาตั้งเยอะเขาจะมาดูอะไร
ใช่ใช่ใช่
เราอะใช่ไหม โอเคถ้าใครสนใจไปที่ไหน
ไปที่ Line แอดนะคะ @bandit
หรือโอนเงินเลยดีกว่าโอนเงิน
@bundit ค่ะหรือโอนเงินในบัญชีที่ปักหมุดเอาไว้เนาะอ่ะ แป๊บนึงนะคะ โอนเงินบัญชีนี้เท่านั้นนะคะ บริษัท Inspire Music นะคะ เดี๋ยวครูขอคลิปแป๊บนึงอ่ะ ได้ไหม ได้ค่ะ โอเค บริษัท Inspire Music เท่านั้นนะคะ บริษัทนี้เท่านั้นนะ บัญชีนี้นะ capture หน้าจอนะ แล้วโอนเลย 3,900 บาทนะคะ แล้วค่อยไปแจ้งสลิปใน Line แอดนะคะ @bundit นะคะ หรือ TikTok นะคะ รีบกดเข้าไปที่ bio ได้เลยนะ ตอนนี้นะ capture หน้าจอนี้นะคะ แล้วบอกทีมงานว่าสนใจหนังสือใช้คำทำเงินค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ บอกเลยว่ามันคือคู่มือในการผลิตเงินล้านของอาจารย์บัณฑิตหลายเป็นพันล้านเนี่ยเพราะหนังสือเล่มนี้ด้วย
ใช่
เทคนิคทุกอย่างที่อาจารย์สร้างตัวตนมาเป็น 10 ปีนะคะ อาจารย์ทำยังไงทำไมถึงวิเนื้อหาอาจารย์เนี่ยทำยังไงให้คนอยากจะมาดูเยอะๆหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ทุกคนที่เป็นแบบ
อืม
ทุกคนครูพูดเลยนะทุกคนจริง ๆ ที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ที่กำลังทำออนไลน์อยู่เนี่ยมีหนังสือเล่มนี้ติดบ้านติดกระเป๋าทุกครั้งเพราะอะไรมันเป็นอะไรที่ง่ายมากอาจารย์เวลาสมมติพอลลี่ไปต่างประเทศหรือว่าออกมาข้างนอกแบบเนี้ยก็หยิบหนังสือเล่มเนี้ยเพราะเราไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรแต่เราอยากไลฟ์แล้วอ่ะเราก็เปิดหนังสือเล่มเนี้ยอ๋อรู้ละอะไร
อืม
มันคือคู่มือที่มันทำให้แบบการไลฟ์ของเรามันง่ายขึ้นมากอาจารย์
ใช่
แล้วที่สำคัญอ่ะมันทำให้คนอ่ะอยากรู้ว่าเราจะให้อะไรกับเขา
อืม
มันล่อให้คนน่ะดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ทุกเทคนิคของอาจารย์มันไม่ใช่แค่แบบดูแล้วแบบบางคนอาจารย์ทำไลฟ์ขึ้นมา มันดูน่าเบื่อมากเพราะเขาไม่คนมันดึงคนไปถึงสุดท้ายไม่ได้ แต่วิธีที่อาจารย์ให้ในเล่มเนี้ยมันคือการดึงคนให้อยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์มันเจ๋งมากอาจารย์
เราต้องไปแล้วล่ะลงทะเบียนเหลือไม่กี่เล่มแล้วนะครับเล่มนี้ก็
ไม่กี่เล่มแล้ว เป็น limited
จะไม่ผลิตแล้วนะครับแล้วก็ราคาถ้าเกิดมันเหลืออีก เป็น limited edition ก็จะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับปกติบางทีขึ้นไปถึงหมื่นก็มี
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ฉะนั้นก็รีบลงทะเบียนนะครับรีบ
รีบไป CF เนาะที่
ใช่
Line @bundit ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องนั่นเลยโอนเงินอย่างเดียวเลยง่ายกว่า
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวพวกถ้า CF อะไร
มิจฉาชีพ
ขั้นตอนเยอะเกินไปมิจฉาชีพยุ่ง โอนเงินอย่างเดียวนะครับที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็ ส่งสลิปไปที่ Line @bandit @bundit หรือว่าส่งสลิปไปที่ inbox ของผมไม่มีพลาดแน่นอนถ้าโอนบัญชีนี้นะครับ
ค่ะ inbox เพจอาจารย์บัณฑิต ผู้ติดตาม
เท่านั้น
1.7 ล้านเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วโอเคถ้างั้นเราแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย